สิบสามนาฬิกากับห้านาที พวกเราเดินทางมาถึงสี่แยกรื่นฤดี นะครับถ้าตรงไปข้างหน้าก็คือ พระตำหนัก
พระตำหนัก
เขาค้อ
พระตำหนักเขาค้อ
อ่าแล้วซ้ายครับซ้ายช่างใหญ่
ซ้ายก็เป็นที่พักของหน่วยงานราชการ
อ่าฮะ
มันอยู่เขาเรียกว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในตำบลทุ่งสะดอกพง
อ๋อ อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวขวาตรงสี่แยกรื่นฤดี
เลี้ยวขวาไป เพื่อจะไปทางอำเภอตัวอำเภอเขาค้อ
อ่ะ อ๋ออ๋อตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้คืออำเภอ
มันก็มันไม่ใช่ตัวอำเภอมันก็อยู่ในตำบลหนึ่งของอำเภอ
อ๋อโอเคโอเคคือส่วนหนึ่งของอำเภอ
อืมอืม
โอเคครับโอเค
เป็นตำบลทุ่งสะดอกพง
อ่ะ อ่ะโอ้โหนี่นะครับเส้นทาง เขาค้ออีกแปดกิโลเมตร
แปดกิโล
พิษณุโลกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร นี่คือบรรยากาศของการเดินทางใน เช้าวันเสาร์ เชื่อมต่อมายังช่วงบ่าย ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกับ สองนาทีแล้วนะครับ บ่ายโมงกับหกนาทีนะขออภัย อ่ะ โอ้โห สุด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 